คนด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่กับ Data ดีเช่นเคยนะคะ วันนี้ไม่ได้มา cast เกมหรือว่าอะไรแต่ว่า อยากจะอันนี้ไม่ได้โปรโมทแล้วก็ จริงๆ ต้าก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องของในกลุ่ม Caster Room มากนัก แต่ว่าที่ต้าอยากจะบอกก็ ต้าไปเห็นคลิปของแอดมินคนหนึ่ง ซึ่งน่าจะชื่อพี่โน้ตหรือโน้ตหรืออะไรก็ตาม ช่างเถอะเพราะว่าต้าไม่ได้ดูอายุนะคะ ขออภัยด้วย ก็เริ่มแบบว่าคิดได้ขึ้นมาก็เลย อ่ะ วันนี้ก็จริงๆอ่ะอัด วัน April Fool Day แต่ว่า อันนี้ไม่ได้โกหกอะไรทั้งสิ้นก็อยากจะพูดเรื่องแบบว่า อันนี้ไม่ได้ดราม่าตามกระแสหรือว่าอะไรแต่ว่า มันเห็นแล้วมันแบบว่า มันนึกได้ขึ้นมาว่าอยากจะทำคลิปนี้ขึ้นมาตั้งนานแล้วคือแบบว่าเป็นคลิปขอบคุณกลุ่มนะคะ ก็หลังจากที่ว่าต้าเนี่ยได้ไปก่อกวนแล้วก็สิงอยู่ในกลุ่มนี้มานาน ต้าก็จะบอกว่าจริงๆอ่ะ ตั้งแต่แรกเลยอ่ะ ต้าก็ไม่ได้เคยมาเจอกลุ่มนี้เลย แต่ว่ามาวันหนึ่งเนี่ย ต้า ได้ไปเจอกลุ่มนี้เพราะว่า ต้าอยากจะ มันคือต้าไปกด search ใน YouTube เดี๋ยวเอ้ย search ในเนี่ย search ในเฟซแล้วต้าก็พิมพ์คำว่า Caster Day วันนั้นคือวันนั้นอะมันเป็นวัน Caster Day แต่ว่า ต้าไม่รู้ว่ามันคือ Caster Day ต้าก็เลยเขียนคำว่า Caster เฉยๆ เนี่ย แล้วกลุ่มมันขึ้นมา ต้าก็เลยบอกเอ๊ะ กลุ่มนี้มันกลุ่มอะไร ทำไมไม่เคยเห็น ต้าก็เลยกดเข้าไป จริงๆ ตอนแรกที่ต้าเข้าไปเนี่ย เขาก็เข้าไปก่อนสักพักหนึ่งใหญ่ๆ ก่อนที่เขาจะนี่นะ ถามว่าทำไมต้าถึงเข้ามาในกลุ่มนี้ได้ ที่เข้ามาในกลุ่มนี้ได้ เพราะว่า ก็อย่างที่บอกนั่นแหละ แต่ว่านั่นน่ะคือจุดเริ่มต้น แล้วตอนแรกอะคือแบบว่า จากที่ต้าแบบว่าไม่มีคนดูเลยอะ เข้าใจปะแบบ คือ ตอนแรกก็แบบเข้ากลุ่มอื่น แล้วก็ไปนั่งโพสต์เหมือนที่ชาวบ้านเขาทำกันอะ ซึ่ง มันก็จะ มีคนมากดไลค์น้อยมาก แล้วก็ คนที่ดูส่วนใหญ่ก็มักจะเป็น เขาเรียกอะไร เป็นคนที่แม่แชร์ให้ หรือว่าเป็นคนที่อื่น เป็นอะไร เป็นพวกเพื่อนๆ หรือว่า เพื่อนๆแชร์ หรือว่าคนอื่น ซึ่ง แบบว่าอยากจะเปิดว่าให้ฟังลองฟังเสียงของต้ากันดู ต้าก็จะบอกว่า มันไม่มีกลุ่มคือกลุ่มเนี้ยต้าตกใจที่ว่ากลุ่มเนี้ยจริงๆอ่ะต้าไม่เคยแบบว่า ต้ารู้สึกว่าแปลกมากเลยคือแบบ ต้า มีเพื่อนเยอะมากเลยนะในกลุ่มนี้กลุ่มหลายกลุ่มมากแต่ต้าไม่รู้ คือ ไม่เคยรู้สึกแบบนี้มานานมากแล้วหลังจากที่ต้าไปอยู่กลุ่มอนิเมะกลุ่มหนึ่งซึ่งต้าไม่ขอบอกแล้วกันมันเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันมีสมาชิก500กว่าคน ซึ่งก็พอที่จะดังพอสมควรแต่ว่าก็มันก็เป็นกลุ่มเล็กๆที่แบบว่าเป็นครอบครัวจนมาปัจจุบันนี้ต้าก็ไม่ค่อยได้เข้าแล้วเพราะว่า เนื่องจากว่ากลุ่มเนี้ย ถึงแม้คนเก่าๆจะอยู่แต่ก็เริ่มหายไปเยอะแล้วก็ มันแบบว่าเริ่มแบบว่า ทำเพื่อการ ยอดกดไลค์หรือว่าฝัดกันมากกว่านะต้ารู้สึกว่าต้าโพสไปมันไม่ได้มีความหมายอะไรเลย แต่ว่า พอมาอยู่กลุ่มเนี้ยต้ารู้สึกเปลี่ยนไปเลยต้ารู้สึกเหมือนกลับไปอยู่ตอนที่ ต้าเคยอยู่กลุ่มอนิเมะอะ คือต้ามีความสุขมากคือแบบว่ากลุ่มเนี้ยมันเหมือนแบบว่ายังไงอะมันเหมือนครอบครัวของต้าจริงๆอะ คือแบบเป็นครอบครัวที่ใหญ่มากแบบต้าซาบซึ้งมากคือแบบ จำได้เลยอะ เอาจริงๆนะตอนแรกต้าไม่รู้ว่ามันมีแชทกลุ่มด้วย คนที่ต้ารู้จักคนแรกอะคือสตีฟ <laughs> คือตอนนั้นอะตลกมากเลยคือแบบ Caster Day ไงแล้วแบบสตีฟถามทางก็เลยไปตอบเขา นั่นแหละก็คือเพื่อนคนแรกในกลุ่มที่ต้ารู้จักแล้วแบบว่า ถามว่าสนิทมากไหมก็ไม่มากหรอกแต่ก็ชอบอะเข้าใจปะ คือแบบว่าก็คุยกันแบบมีความสุขดีอะเดี๋ยวต้าจะเปิดแชทกลุ่มให้ดูไม่ใช่กลุ่มนี้ดิ ช้าแป๊บหนึ่งนะนี่กลุ่มเนี้ย โอ้ยรูปกินทามะเต็มไปหมดเลยพระเจ้าช่วยกล้วยทอด โอเคก็คือต้าจะบอกว่า คนเนี้ยเนี่ย ที่ชื่อสตีฟเนี่ย เดี๋ยวเปิดแบบ ดูบุคคล ต้าจะบอกว่าคนเนี้ยคือคนแรกที่ต้ารู้จัก แล้วก็ ต้าจะบอกว่า หลังจากที่ต้าได้เข้ามาในกลุ่มแชทอะต้าก็เริ่มสนิทกับคนอื่นมากขึ้น รวมถึงแอดมินทุกๆคนด้วย ต้ารู้สึกว่าต้ามีความสุขมากที่ได้คุยกับทุกคนถึงแม้ว่า ต้าจะมีเรื่องผิดใจหรือว่าไม่เข้าใจแอดมินบางคนมากนะ เราก็รู้ว่าเขาหลายพ่อพันแม่ พ่อแม่เขาเกิดมามันก็ไม่ได้อะไรกันมากมาย แต่ต้ารู้สึกว่าที่เนี่ย พอต้าเริ่มเข้าใจต้าก็เริ่มอยู่กับพวกเขาได้ แล้วก็ ต้าก็เริ่มแบบว่า ยอมรับแล้วก็ปรับตัวได้ ต้ารู้สึกว่า มันไม่ใช่แค่บ้านที่หลังที่สองของต้า มันคือแบบ มันคือสังคมที่ต้าใฝ่ฝันอะ แต่ว่ามันมีอยู่วันหนึ่งอะมันมีคนมาพังทลายลงอะ ด้วยคำหยาบคำเดียว แล้วก็เฟซปลอมๆอะซึ่งใครก็ไม่รู้ลากมาต้าก็ไม่เข้าใจอะแต่ว่าแบบ ต้าเห็นแล้วต้าแบบรู้สึกโกรธแทนแอดมินอะถึงจะโกรธแทนแอดมินอยากจะด่าแค่ไหนแต่แบบ เข้าใจว่า ไม่ไหวอะแล้วคือแบบพอเห็นมาด่าแอดมินแบบ คำเสียหายหายต้ารู้สึกแบบเฮ้ยเขาอะเป็นคนสร้างกลุ่มเพื่อให้แกอยู่แล้วแกมาทำตัวอย่างเงี้ยคือแบบไม่ไหวจริงๆอะ ต้าก็อยากจะบอกว่าจริงๆอะถ้าไม่ได้กลุ่มเนี้ยคือยอดวิวของต้าหรือแม้แต่ subscribe ต้าก็คงไม่ได้เยอะขนาดเนี้ย แล้วต้าคงไม่ได้เจอเพื่อนแบบขนาดเนี้ยคือครอบครัวเนี้ยมันอบอุ่นมากแบบ คิดดูดิแบบ ในกลุ่มในเนี้ยในครอบครัวเนี้ยคือแบบมันอบอุ่นมากจนแบบว่า บางทีต้าก็ไม่มีเวลาแทบไม่มีเวลาส่วนตัวเหมือนกันถึงมาว่า ไอ้กลุ่มเนี้ยมันจะทำให้ต้า ต้องเปลืองแบตชาร์จแบตอยู่บ่อยๆแต่ต้าก็ยังอยู่อ่ะ คือ อยากจะบอกว่า ต้องขอบคุณแอดมินทุกคนมากคือแบบพวกคุณทุ่มเทกันมากแบบว่า เข้าใจเลยอ่ะแบบ แอดมิน12คนอ่ะที่แบบว่าอยู่ด้วยกันมาคือแบบ เราเข้าใจพวกคุณอ่ะว่าแบบพวกคุณอ่ะทำงานกันมาขนาดไหนอ่ะ แล้วแบบว่า แบบแล้วพวกคุณอยู่กันมา หลาย หลายแบบว่าพวกคุณอยู่กันมาแบบ นานแล้วอะแล้วแบบ พวกคุณก็ยินดีที่จะอ้าแขนรับคนอื่นต่อไป ต้าก็อยากจะบอกว่าต้าขอบคุณทุกๆคนที่ดูแลอยู่ในกลุ่มนี้ แล้วก็พยายามที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้กลุ่มเนี้ย คือเข้าใจ feel เลยอะที่ไป Caster Day อะก็แค่อยากที่จะแบบว่าโปรโมทเพื่อให้แบบว่าทุกๆคนแบบว่ารู้จักกลุ่มนี้มากขึ้น ให้ caster หน้าใหม่ๆเข้ามา จะได้แบบว่ามาอยู่ในครอบครัวที่อบอุ่นด้วยกัน ต้าเข้าใจเลยอะเข้าใจเลยอะแต่ว่า <sighs> ไม่รู้จะพูดยังไงเดียแต่ว่า เอางี้อะคือแบบ ต้าขอบคุณแอดมินทุกคนมากแบบว่า แล้วก็ ถ้ามีโอกาส ถ้าเจอกันจริงๆอะแบบว่า อยากจะทำของขวัญให้แอดมินทุกคนเลยอะ แบบสักชิ้นหนึ่งอะก็ยังดีอะ คือแบบมันประทับใจอะ มันซาบซึ้งอะคือแบบ จากแบบว่า คนที่แบบว่า cast อะไรไม่เป็นหาหนทางไม่เจออะ พอมาเจอกลุ่มเนี้ยพอต้ามีปัญหาอะไรทุกคนก็จะช่วยกันต่อปัญหา แล้วคือแบบ มันดีเข้าใจวะ ขนาดเอาจริงๆนะถึงปัจจุบันเนี่ย แบบว่า ต้า cast เกมอะไรไม่เป็นเลยอะ เอาง่ายๆอะคือต้า cast ได้แต่เกมแบบใช้เมาส์อย่างเดียวอะ ไม่งั้นก็กด skill แบบ F1 F2 F3 F4 F5 คือ เพราะว่ามันแบบว่าคนในกลุ่มก็ช่วยอะ ก็มีคนช่วยสอนช่วยอะไร แบบลองโหลดมาดูสิลองโหลดมาเล่นสิอะไรอย่างเงี้ย แนะนำต่างๆถ้าไม่ได้เหล่านั้นเนี่ยตาก็ไม่คงไม่ถึงมาถึงทุกวันนี้หรอก ตาก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากจริงๆคือแบบ ถึงรู้ว่าแบบ มันจะทำให้ต้าแบบว่าไม่ค่อยที่จะมีเวลาส่วนตัวก็เหอะ แบบแต่ต้าก็ยังอยากจะยินดีที่จะมาก่อกวนรายการอื่นๆต่อไป ต้าอยากจะบอกว่าต้ารักแอดมินทุกคนมากแล้วก็ อยากให้แอดมินทุกคนมีกำลังใจต่อไปในการที่จะ ทำกลุ่มนี้ต่อสู้กันต่อไป ต้าอยากให้กลุ่มเนี้ยมันยังอยู่อะถึงแม้มันจะแบบคนไม่เยอะอะแต่ต้าก็ยังอยากให้มันอยู่ ไม่ต้องเสียใจ ทุกคนไม่ต้องเสียใจเราสามารถเริ่มกันใหม่ได้ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเอง ขอบคุณค่ะ